นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรประธานในพิธีจะเดินทางมาสู่บริเวณพิธี
พิริยาครับ อยู่กับพี่น้องในช่วงนี้นะครับ ฝากตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันนะครับ
ณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พี่น้องบรรยากาศทั้ง
หลังจากนั้นวงโยธวาทิตจะบรรเลงเพลงม้หาฤกษ์
หลังข้างล่างเวทีนี่โอ นะครับ หลายพอสมควรครับตอนนี้นะครับ
พระท่านนายกรัฐมนตรีนะคะชมการแสดงชุดทอฟ้าผ้าไหมเทิดไท้องค์ราชา
อาต้อนรับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้วครับ
จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตกล่าวรายงานต่อท่านประธาน
อีกประมาณ สิบกว่านาทีครับเพิ่นก็สิเดินทางมาฮอด นะครับบริเวณงานครับ
ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานและประกอบพิธีเปิดงาน
ซึ่งการแสดง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวขอนแก่นของเรานะครับที่ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่ายิ่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลไหมประเพณีผูกเสี่ยวร่างการกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะถ้าดูจากสีหน้าผู้ที่มารอต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เฝ้ารอนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาเยือนจังหวัดขอนแก่นและมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลไหมปีนี้ด้วยค่ะ
บางท่านเดินทางมาตั้งแต่บ่ายสามก็มีนะครับหลายคนทีเดียวนะครับเพื่อที่จะมาเฝ้ารอให้การต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยไม่ยอมหนีไปไหนครับตั้งแต่
ค่ะ
ยังมีแสงแดดอยู่จนไม่มีแสงแดดแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่
ค่ะ คือทางด้านนี้จะสดชื่นเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ
สดชื่นมากเลยนะคะจากอำเภอไหนคะ อำเภอเมืองนะคะ แล้วก็มาอีกจากทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวพระท่านนายกรัฐมนตรีจะได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเปิดงานแล้วนะคะ รถนำขบวนมาแล้วนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติคะ
Ladies and gentlemen, our guest of honor for today has arrived.
นี่นะ ครับขบวนรถของ
Please welcome the Prime Minister
นะครับท่าน นายกรัฐมนตรีครับ
Yingluck Shinawatra.
ก็เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ
รถยนต์ของพระท่านนายกรัฐมนตรีจะจอดอยู่จุดกึ่งกลางของเวที
ผู้ที เบิ่งทางลำโขงแชนแนลเฮาตอนนี้นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับนี่คือ รถขบวนของ
กลางงานไหมของเรานะครับ
ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็รวมไปถึงคณะรัฐมนตรีครับที่มางานในมื้อนี้ครับ
วันนี้ก็มีคณะผู้ติดตามหลายท่านทีเดียวค่ะ
เป็นบรรยากาศครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้มแข็ง นะครับ รอบๆบริเวณงานครับ ครับ ตอนนี้คือ ขบวนรถครับนี่ขั้นแรกนะครับ ภายในรถก็จะเป็นนะครับ รัฐมนตรีนะครับ ขั้นแรกผ่านไปนะครับหลายขั้นครับพี่น้องครับหลายขั้นที่เข้ามาในบริเวณงานครับ ครับ
เป็นขบวนรถนะคะ
ตอนนี้นะครับนี่ก็เป็นทั้ง
คณะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้ติดตามค่ะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ
คณะรัฐมนตรีนะครับนี่มี เจ้าหน้าที่ นะครับมานำโอ้หลายคนนำกันครับหลายท่านนำกัน นะครับ คณะรัฐมนตรีครับ บรรยากาศสดๆครับ นี่ครับ หลายคันนำกันครับ
ครับวันนี้นะครับบริเวณด้านหน้าเวทีกลางงานเทศกาลไหมนะครับ
ครับ ตอนนี้ แฟนๆนี่โบกไม้โบกมือกันครับ
อย่างที่เห็นนะครับกำลังคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับขบวนรถของพระท่านนายกรัฐมนตรีกำลังเคลื่อนเข้ามานะ
โอ้พี่น้องประชาชนนี่แน่นเลยครับพี่น้องครับ แน่นกันเลยทีเดียวเชียวละนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เคลื่อน
ค่ะขอขอความ
ขอความกรุณา
เข้ามาแล้วนะครับ
กรุณานะคะท่านท่านอย่าเคลื่อนเข้ามานะคะ
ครับพี่น้องครับนะ กรุณาอยู่กับที่นะครับอย่า
ครับ
ค่ะ
เคลื่อนดันเข้ามาครับขอ
ตอนนี้เข้ามายากจังหน่อย
ค่ะ
ความกรุณา
นะครับ
ช่วย
นะครับ
เพราะว่า
ช่วยเปิดทางให้ขบวนรถได้ผ่านไปด้วยนะคะ
คนหลายครับคนหลาย นะครับนี่ครับขั้นสุดท้ายนะครับ หลายขั้นนำกันครับ นี่ บรรดาสื่อมวลชนกันหลายแหละครับแน่นหนาฟ้าข้างครับ กาสีพูดแล้วครับไปหอดมอง ใกล้ๆมองนางชมนางเบิงพูดแล้วครับ นี่ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดสามตัวนะครับ พี่น้องเห็นเป็นบ่ครับดูครับโอ้นะครับแน่นครับ
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้พระท่านนายกรัฐมนตรี
อ่า ครับตอนนี้มาฮอด
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีกลางเทศกาลงานไหมของเราแล้วนะครับ
จอดถึงแล้วนะครับ ตอนนี้สื่อมวลชนนี่หลายครับพี่น้องครับพี่น้องสิรินทร์สื่อมวลชนนี่หุ่มล้อมไปเบิดนะครับบรรยากาศที่เห็นยากครับ อ่าเพราะว่าคนหลายเหลือเกินครับ มันนี่คนหลายกันครับแน่นเข้าไปครับ นี่ครับหุ่มล้อมครับ พี่น้องเห็นนะครับผู้หันหน้ากลับมานะครับแต่ว่าสื่อมวลชนนี่บังไปเลยครับ กล้องเฮานะครับ บ่สามารถสิเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นกะนะครับป้องกันพร้อมนะครับ
นี่แหละค่ะเป็นความปลาบปลื้มใจของชาวจังหวัดขอนแก่นและชาวภาคอีสานนะคะที่พระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติ
ต้องรอให้เพิ่นเขาไปนั่งซะก่อนนะครับ ไปนั่ง
พี่น้องครับ
บริเวณ
เดินทางมา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดังด้วยนะครับ
นะครับ นี่คือเสียงปรบมือจากบรรดาแฟนๆครับ
โอ้โหครับขอนแก่นเรานะครับนะ
มาหลายครับนี่ครับมุมกว้างพี่น้องเห็นไหมครับ
วันนี้นะครับอบอุ่นเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงทีเดียวแล้วเป็นความโชคดี
จะมีเจ้าหน้าที่หลายท่านนำกันครับที่มา
ของพี่น้องชาวขอนแก่นของเรานะครับที่พระท่านได้สละเวลา
เบิ่งมาชมมาเบิ่งแย่งครับโอ้นี่ครับบรรดาแฟนๆแสดงครับหลายครับ
อันมีค่านะครับเดินทางมาให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลไหมประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เดี๋ยวบาบอยนะครับโยนเวทีนะครับแล้วก็มอบไม้ครับพิธีกรทั้งเวทีเบิ่นต่อกันแล้วกันนะครับ
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้ได้เวลาที่พวกเรารอคอยกันมาถึงแล้วนะครับในขณะที่พระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านก็พร้อมที่จะชมการแสดงในชุดต่อไปนี้นะครับ
ค่ะขอเชิญพบกับการแสดงชุดทอฟ้าผ้าไหมเทิดไทยองค์ราชาค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดต่อไปนี้ครับทั้งบนเวทีและก็ลานด้านหน้าเวทีกลางแห่งนี้เลยนะครับ
สีสี สิทธิพระพร บวรอภิเษก อดิเรกเดโช มโหฬารเลิศพร้อมเบิกราชาบาสี สดุดีอศิรวาทเพื่อบำรุงอำนาจบารมี ทะที่บริบาลให้หมู่เฮาได้สรานอยู่เป็นเย็นยิ่งจากมิ่งขวัญพ่อผู้พอเพียงผู้ทรงดำเนินเคียงเพียงราชของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแต่ยังคงทรงแผ่พระราชอำนาจอย่างอาทรโดยธรรมล้ำหลายยิ่งน้ำสายที่สุดใสในลึกน้ำใดๆอันจะใกล้บ่มีกล้ำกับน้ำพระราชหฤทัยในพระองค์ ขอทรงสถิตอยู่ที่ซึ่งพิงพักฮักแพงแห่งหมู่เฮา จึงก้มเกล้าทูลเทินเชิญขวัญ พระมิ่งไว้ในยอดยิ่งหิ้งใจ แล้วย่อไทยพาขวัญ อวดเอิ้นเชิญเอาขวัญภูมิราชามาสู่อยู่คิงให้ยิ่งยงทรงพระเจริญ
ขอน้อมดวงใจปวงไทยภาษา ด้วยจิตปรีดาบูชา พระบาท อาศี ลาวาทราชทรงสาดุดีบารมีทลายหล่นคนไทยได้สนเปิงเกิงสยามงามนี้ทั่วป่าตะพี่มีองค์พ่อเสด็จไป ทั่วลา ดังฟ้าคุ้มไทยเคลื่อนฟ้าฝนต้นใหม่เฮ็ดไว้ให้ได้ เพิงอีสานเหนือกลาง ไต ร่วมใจถวายพระพรขอเว้าวอนองค์ฟ้าเทวดาเทพสถานทั่วพิมานเมืองแมนสถิตแดนเมืองสวรรค์ประทานพรแก่ท่านองค์เจ้าผู้มีพลดลบันดาลพ่อเหนือเก่าพระองค์เจ้าทรงพาเจริญ ว่าโลกาสนี้แปดสิบสี่พันษา ปวงภาษา มาคบเสลือมพระสนพอหลวงคำให้ยืนนานเจริญลาพระวรกายให้หายสวงปวงข้าขอย่อไหวพระองค์เจ้าทรงพาเจริญ